มาตักเร็วลูก
ตักนี่ ตักให้ขึ้นสิคะตักให้ขึ้น เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะเช็ดน้ำปลาหวานก่อน เล่นทีละอย่างลูก
เอาตักแล้วเอามาวางสิลูก
หลานเพิ่งขวบ4 เดือนเอง
ตักเก่งมากเลยค่ะตักตัก ตัก โอ้เก่งมากเลยค่ะ
เอาแค่นั้นไหมอ่ะเดี๋ยวหกนะ
เฮลไหมเฮลไหม อ่ะเฮล อ่ะเอาไปวางเอาไปวางบนโต๊ะ
เอาวางบนโต๊ะเร็วมา
เอาไปวางบนโต๊ะ
stand up มานี่ วางตรงนี้นี่เออมาให้หมาม้าเร็ว
Stand up อ่ะ stand up
เอามาขอจานข้าวหน่อยค่ะ
อ่ามาให้หมาม้าหม่ำ
อ่ะ stand up
ไปอ่ามา
stand up
อ่าโอเคเก่งมากลูกให้หมาม้าโอ
อ่าเก่งค่ะให้มามาโอ้โ
้
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
ห
เก่งมากค่ะ
ะ
ไม่เป็นไรไม่คน